สวัสดีครับพวกผมนะครับกับทีเด็ดทุบโต๊ะ by Badzboy นะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลลงเตะอยู่ประมาณ สี่ห้า คู่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีใครลงเตะในวันนี้ครับทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับมี หนึ่ง คู่ครับเตะเวลาตีสองเป็นทางด้านเอเวอร์ตันครับเจอกับสเปอร์ทางด้านบุนเดสลีกามี หนึ่ง คู่เช่นกันครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งครับเป็นทางด้านไลป์ซิกครับเจอกับด้านฮอฟเฟนไฮม์ ลีกเออฝรั่งเศสก็มี หนึ่ง คู่ครับเป็นเวลาตีสองครับเป็นด้านลิวครับเจอกับโบเปอริเย่ขอแถมให้ครับกับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมี สอง คู่ด้วยกัน ลงเตะเวลาเที่ยงคืนตรงครับเป็นทางด้านเรดดิ้งเจอกับคาร์ดิฟและแบล็กเบิร์นโรเวอร์ลงเตะกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ ผมขอเลือกมาหนึ่งคู่ในการวิเคราะห์วันนี้ครับขอเลือกของคู่ของทางด้านเอเวอร์ตันเจอสเปอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทั้งสองทีมมีสถิติเจอกันย้อนหลังสิบนัดหลังสุดเป็นอย่างไรครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันครับชนะแค่นัดเดียวครับเสมอสี่และแพ้ถึงห้านัดด้วยกันทางด้านสเปอร์นะครับข่มสถิติในการชนะเนี่ยเยอะกว่าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทางด้านเจ้าบ้านครับตอนนี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดเป็นอย่างไรครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับสถิติเป็นเสมอสองแพ้สามครับเอเวอร์ตันตอนนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับไม่มีชนะใครเลยครับย้อนหลังห้านัดหลังสุดนะครับทำดีที่สุดได้แค่แค่เสมอสองนัดเองนะครับและถ้าดูเฉพาะการเป็นเจ้าบ้านครับเอเวอร์ตันมีสถิติห้านัดหลังสุดเป็นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามครับการเล่นในบ้านนี้ก็ยังไม่สู้ดีนะครับชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเอเวอร์ตันคงต้องคั้นฟอร์มกันสุดขีดเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาดูทางด้านทีมเยือนบ้างครับทางด้านทีมเยือนนะครับของสเปอร์ครับสถิติห้านัดหลังสุดเป็นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับสเปอร์ตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ดีเหมือนกันเช่นกันครับชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับและถ้าดูเฉพาะสถิติการเป็นทีมเยือนครับสเปอร์ครับสถิติห้านัดหลังสุดเป็นชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองครับถือว่าการเล่นทีมเยือนของสเปอร์ยังรักษาทรงๆเฉยๆนะครับแต่ถ้าถามว่าดีแล้วแล้วหรือยังก็ถือว่ายังไม่ดีครับเท่าที่ควรที่ควรจะเป็นนะครับมาตรฐานของสเปอร์น่าจะดีกว่านี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทั้งสองทีมครับมีนักเตะคนไหนลงสนามและบาดเจ็บและยังติดโทษแบนอยู่กันครับผมขอเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านก่อนนะครับด้านด้านเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันครับตอนนี้อยู่อันดับแปดนะครับของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับพร้อมความหวังนะครับที่จะไต่จนจบ top four ครับพร้อมอาจจะได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในแผนการของทางด้านของเฮดโค้ชครับคาร์โลอาเชลติครับโดยล่าสุดครับก็เสียทางด้านของโดมินิกคันเวิร์ตเลวินครับกับเยลี่มิน่านะครับไปจากอาการบาดเจ็บครับสมทบกับทางด้านฟาเบียนเดลนะครับอาดูไลดูกูเล่เยลี่มิน่าและอันเดรโกเมสนะครับและแบร์นาร์ดแต่ได้ทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดครับหายเจ็บกลับมาและอัลลันอัลลันนะครับตอนนี้ฟิตสมบูรณ์กลับมาแล้วครับ ทางด้านเอเวอร์ตันมาระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดสามตัวกองหลังครับเมสันโฮเกลเบนกอฟฟี่ไมเคิลคีนครับห้าตัวกองกลางครับใช้ทางด้านเชมัสโคแมนอัลลันทอมเดวิสกิฟฟี่ จิตเกสันนะครับแล้วก็ลูกาดีนนะครับสองตัวกองหน้าครับใช้ทางด้านฮาเมสโรดิเกสกับดิชาลิซอนนะครับ เรามาดูทางด้านทีมเยือนสเปอร์บ้างครับ ทางด้านสเปอร์นะครับอยู่อันดับ เจ็ด บนตารางคะแนนครับ ซึ่งยังมีลุ้น top four นะครับจากการมีแต้มตามหลังทีมอันดับ สี่ นะครับเวสต์แฮมอยู่เพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นครับ โดยแมตช์นี้ครับเฮดโค้ชครับโซเช่มูรินโญ่ครับ จะไม่มีทางด้านเบนเดวิสครับกับแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับที่บาดเจ็บครับ โดยระบบการเล่นของสเปอร์น่าเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูอูโกโยเลียสสี่ตัวกองหลังครับ แชร์ออริเย่ เอริกไดเออร์ โจลอนดอน เซคิโอเลกิลอนครับสองตัวกลางรับครับใช้ทางด้านปีแอร์เอมิลฮอยส์เบิร์กครับ ตองกีเอ็มลัมเบเล่สามตัวกลางลุกครับเป็นลูคัสมูล่า โจวานนี่โลเซนโซ และก็ซนฮุนมินครับ ผู้กองหน้านะครับใช้ทางด้านของแฮร์รี่เคนเช่นเดิมครับ ความน่าจะเป็นของเกมครับ เอเวอร์ตันครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยยังเล่นไม่ออกนะครับ หลังแพ้ สอง นัดรวดครับ และสามารถทำดีที่สุดเพียงแค่เก็บผลเสมอติดกัน สอง นัดหลังครับทำให้ยังควานหาชัยชนะไม่ได้เลยครับ ตลอด สี่ นัดหลัง และเก็บเพียงแค่ สอง แต้มนะครับ จากการลงสนาม สี่ นัดที่ผ่านมา อีกเกมเหย้านี่ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ส่วนทางด้านของสเปอร์ครับ ฟอร์มระยะหลังเนี่ยก็ยัง drop จากการเสมอกับแพ้มาเท่านั้นนะครับใน สอง นัดหลังสุดทำให้เป็นความปราชัยครับ สอง เกมจาก สี่ นัดหลัง และคว้าชัยแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม สี่ นัดหลังครับทำให้เก็บเพียงได้แค่ สี่ คะแนนนะครับ ตลอด สี่ นัดที่ผ่านมา ส่วนเกมเยือนครับยังทำได้ดีนะครับ โดยแมตช์นี้ครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินกับไก่เดือยทองในตอนนี้ครับต่างเล่นผิดฟอร์มของตัวเองอย่างมหาศาลครับทำให้ผมมองว่าคู่นี้ครับมีสิทธิ์มากๆเลยครับ ที่จะจบที่ผลเสมอสูงครับ และเมื่อดูราคาต่อรองของสเปอร์ครับสเปอร์มาต่อที่ราคาปอเท่านั้นครับ ผมมองว่าสเปอร์ต่อปอนี่มีความเป็นไปได้เลยครับว่าที่คู่นี้จะจบที่เสมอมากๆ ผมเลยขอเสี่ยงนะครับ ไปอยู่ทางด้านเอเวอร์ตันครับลุ้นสองหน้าครับเสมอได้ครึ่งกับชนะได้เต็มไปเลยครับ เรามาดูในคู่อื่นกันบ้างครับ คู่แรกนะครับฟันธงแล้วครับเอเวอร์ตันน่าจะได้ครึ่งหนึ่งหรือได้เต็มนะครับก็อยู่เอเวอร์ตันครับบอลรองครับ ต่อมาครับบุนเดสลีกาผมมองว่าไลป์ซิกครับน่าจะยิงฮอฟเฟนไฮม์ได้ครับ ต้องลุ้นละครับว่าเสียครึ่งหรือได้เต็มเหมือนกันครับ เพราะงั้นเสี่ยงอยู่ไลป์ซิกครับเต็มที่เสียครึ่งครับ และทางออกมาครับทางด้านฝรั่งเศสครับลิวครับน่าจะยิงมงโปลิเย่ขาดไปเลยครับที่ สองศูนย์ ครับ วันนี้ลิวน่าจะเก็บแต้มทะยานอยู่จ่าฝูงต่อไปครับ และทางด้านแชมเปี้ยนชิพครับเรดดิ้งครับมีสิทธิ์มาเก็บประตูครับจากคาร์ดิฟได้ครับ คิดว่าเรดดิ้งน่าชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ อย่างเลวร้ายสุดก็คงจะเสมอครับ ก็คงเสียแค่ครึ่งเดียว แต่คิดว่าเรดดิ้งน่าจะเก็บชนะได้แน่นอนครับ และคู่สุดท้ายครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับน่าจะชนะดาร์บี้ไปง่ายๆครับที่ หนึ่งศูนย์ เช่นกันครับ คู่นี้แบล็กเบิร์นผมเชื่อว่าน่าจะชนะเลยนะครับ ไม่น่าเสมอครับ คลิปดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางด้าน The Hero แปดสิบแปด ครับ เว็บไซต์แห่งการลงทุนที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดในเวลานี้นะครับ ใครสนใจครับ add ไลน์นะครับ ด้านล่างได้เลยครับ ถ้า add ไม่เป็นนะฮะเรามีลิงก์กด add ได้เลยครับ หรือถ้า add เป็นครับไม่ยากครับกด at The Hero แปดสิบแปด ที เอช ครับ แค่นี้ครับคุณก็จะเจอ call center ที่ดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่พอนะครับ ใครนะครับสนใจอยากเป็นนักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยก็ลองได้นะครับที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นให้กับนักลงทุนหน้าใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับ และที่นี่นะครับเขาเด็ดมากเลยครับในเรื่องของการลงทุนเรื่องกีฬาครับ ใครชอบกีฬาฟุตบอลหรืออะไรต่างๆลองเข้าไปดูได้ครับ ผมรับรองว่าคุณต้องประทับใจและอึ้งกับค่าน้ำของที่นี่แน่นอนครับ และตอนนี้นะครับถ้าถามว่า The Hero แปดสิบแปด ดีแค่ไหน ตอนนี้ครับเขาถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ถือว่ามั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าใครสนใจลองดูได้ครับ หรือถ้าอยากเห็นหน้าเพจ The Hero แปดสิบแปด ครับไม่ยากครับ กดลิงก์ด้านล่างที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทีเด็ดทุบโต๊ะ by Badzboy ครับตอนนี้ครับเรากลับมาให้ทีเด็ดทุกๆวันแล้วนะครับวันละหนึ่งคู่นะครับในการวิเคราะห์ และคู่อื่นก็ลองดูได้จากการสรุปผลนะครับ ก็ใครสนใจอยากได้ทีเด็ดไวๆก็ติดตามฝากติดตามด้วยครับ โดยการการกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปที่ทางด้านทีมงานของผมนะครับ BadzboY ได้ลงไปนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีกับการลงทุนครับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ